ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai Bites จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับการค้นพบรสชาติที่แท้จริง วัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาและของอร่อยที่ซ่อนอยู่ทั่วประเทศไทย วันนี้เราขอพาทุกท่านมารู้จักกับหนึ่งในเครื่องดื่มที่สร้างสรรค์ที่สุดของไทย ซึ่งผสมผสานความเป็นเอกลักษณ์ของขนมไทยดั้งเดิมเข้ากับไอเดียสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว นั่นก็คือ น้ำข้าวเหนียวมะม่วง เครื่องดื่มที่เปลี่ยนประสบการณ์การกินขนมหวานให้กลายเป็นความสดชื่นในรูปแบบของเครื่องดื่มแสนอร่อย น้ำข้าวเหนียวมะม่วงนี้ที่มาจากของหวานชื่อดังของไทย ซึ่งประกอบด้วยมะม่วงสุกเนื้อนุ่ม ข้าวเหนียวหวานและกะทิเข้มข้นเมื่อแปรรูปเป็นเครื่องดื่มรสชาติทุกอย่างยังคงถูกรักษาไว้อย่างครบถ้วน โดยมักจะเสิร์ฟเป็นชั้นๆสวยงามเริ่มจากกะทิหอมมันที่อยู่ด้านล่าง ตามด้วยน้ำมะม่วงหรือมะม่วงปั่นสีเหลืองสดใส และในบางครั้งอาจมีข้าวเหนียวหรือไข่มุกข้าวเหนียวอยู่ตรงกลางหรือด้านบน เพื่อเพิ่มรสสัมผัสให้เหมือนกับของหวานต้นฉบับ สิ่งที่ทำให้เครื่องดื่มนี้โดดเด่น คือการเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพเช่นมะม่วงน้ำดอกไม้หรือมะม่วงออกล่องที่หอมหวาน เนื้อละเอียดเมื่อนำมาปั่นจะได้รสชาติที่หวานละมุนไม่เลี่ยน กะทิที่ใช้ก็มักจะเคี่ยวกับเกลือเล็กน้อย และอาจเติมกลิ่นใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม ข้าวเหนียวที่ใส่ในเครื่องดื่มก็ให้สัมผัสที่หนึบนุ่ม ช่วยเติมความสนุกในการดื่มได้เป็นอย่างดี ในแง่ของสเปคและคุณสมบัติน้ำข้าวเหนียวมะม่วงมักจะเสิร์ฟแบบเย็นในแก้วใสสูง เพื่อโชว์ชั้นสีที่ตัดกันอย่างสวยงาม บางร้านอาจเพิ่มท็อปปิ้งเช่นงาคั่ว ถั่วทองหรือวิปครีมกะทิเพื่อเพิ่มรสชาติให้หลากหลายมากขึ้น มีการใช้หลอดขนาดใหญ่เพื่อให้สามารถดูดข้าวเหนียวได้ง่าย เช่นเดียวกับเครื่องดื่มไข่มุก แม้ส่วนใหญ่จะไม่มีคาเฟอีนแต่ก็เริ่มมีบางสูตรที่เพิ่มชาเขียวหรือชามะลิเข้าไปเพื่อเพิ่มมิติของรสชาติให้ลึกยิ่งขึ้น ด้านคุณค่าทางโภชนาการเครื่องดื่มนี้จัดว่าให้พลังงานปานกลาง เนื่องจากมีทั้งกะทิและข้าวเหนียวเป็นส่วนประกอบหลัก แต่สามารถปรับระดับความหวานได้ตามความชอบ ทำให้เหมาะกับผู้บริโภคหลากหลายกลุ่ม อีกทั้งยังปราศจากกลูเตนและมักจะเป็นมังสวิรัติด้วยซึ่งตอบโจทย์คนที่ใส่ใจสุขภาพเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในช่วงฤดูมะม่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงมิถุนายน เครื่องดื่มนี้จะได้รับความนิยมสูงสุด แม้ว่าหลายร้านจะเสิร์ฟตลอดทั้งปีก็ตาม ในช่วงหลังเครื่องดื่มนี้ได้กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดีย ด้วยสีสันที่น่าถ่ายรูปและรสชาติที่ลงตัวระหว่างความหวานและความหอม ทำให้ร้านคาเฟ่ในกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และเมืองใหญ่ต่างๆ สร้างสรรค์สูตรพิเศษของตนเองออกมา เช่นการเพิ่มใบโหระพาอัญชันหรือแม้แต่แผ่นทองคำเพื่อสร้างความหรูหรา นี่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มธรรมดา แต่คือประสบการณ์ที่สะท้อนถึงศิลปะในการทำอาหารของไทยในรูปแบบใหม่ ขอบคุณที่ติดตามชมการรีวิวในวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากรู้จักอาหารและเครื่องดื่มไทยเพิ่มเติม ฝากกดติดตามช่อง Thai Bites เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ทุกสัปดาห์ เราจะพาคุณไปสัมผัสรสชาติและเรื่องราวเบื้องหลังอาหารไทยที่น่าสนใจมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า